ที่มาที่ที่เราทำนะรับกแต่เราเรือเอ่องค่าของชีพอะไรอะไรคือไอเดียเกิดจากอะไรครับครับจริงๆมันมันเกิดจากผมกระทีนนี่ะครับจริงๆเราจะเป็นคนแบบใช้ชีวิตไปแล้วชอบคิดในหัวมีคําถามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยโจวันนึงแบบมันก็เกิด กิดค,คำถามนี้ขึ้นมาว่าเออเห็นเขากําลังช่วงนั้นเป็นช่วงแบบเลิกตั้งเสร็จแล้วลเขาก็มีนโยบายค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็เลยอยากออกไปลองทําดูว่าแบบจริงๆแล้วพอเราไปใช้ชีวิตอยู่จริงๆมันเป็นยังไงบ้างมันพอไหมอะไรเงี้ยจริงๆความนั้งใจแรกเราเราอยากทกํื่อแบบเหมือนเป็นกระบอกเสียงใหญ่แล้วเรามันก็เป็นไปตามนั้นนะมันเกิดแบบคอมมูนิตี้ขึ้นมาแล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆมาแบบมาบอกถึงความลําบากปัญหาที่เจอในชีวิตผมก็เชื่อว่าเหมือนเราเป็นเหมือนแบบ ทำหนังสือสรุปให้แล้วถ้าถ้าใครแบบออมีส่วนเกี่ยวข้องหรือแบบเป็นเป็นผู้มีอำนาจที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ผมว่าอันนี้อาจจะเป็นเหมือนเราสรุปขอ้อนมะูลมาแหละเขาก็แค่ไปดูแล้วก็อาจจะทำตรงนี้ให้มันดีขึ้นออแล้วก็ที่เราลงไปไขผิดนะั่นคือแบบทำจริงพิสูจน์จริงหรือว่าจริงหมดเลยครับขั้นต่ำคือขั้นใขั้นต่ำใช้ได้จริงไหมครับก็ออกจากบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงตามนั้นเลยจนกลับบ้านจะถึงแบบทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยมันก็เออมันก็อาจจะไม่ได้ เป็นชีวิตผมในประจําวันทุกวันนะครับแต่ว่าเราไปลองใช้แบบนั้นจริงๆเราก็เห็นถึงถึงปัญหาตามคลิปเลยว่ามันเราเจอกับปัญหาอะไรบ้างเราต้องแก้ปัญหายังไงเราต้องวางแผนยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่พอเลยสิบสิบบาทสำหรับในคลิปก็ทะลุทะลุอาจจะเป็นเพราะว่าทีมชวนไปกินหมูกระทะด้วยเหใช่ <laughs> แต่แต่ผมว่ามันมันมันยังไม่นับพวกแบบเอ่อค่าพาักค่าที่อยู่อาศัยค<อ>่าไฟค่าน้ำอะไรอีกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบต้องเอามาคิดด้วยอะไรเงี้ย เคร่งรัดก,ก็เป็นประโยชน์ตลอดเลยไอเดียพวกผมไม่ได้อแน่นอนจริงๆริอาทางช่องช่องมีนาคมก็พยายามทําอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็จริงทํามาตลอดสปีแล้วก็พยายามสอแสดแทรกแบบให้มันสลับกับวาไรตี้บันเทิงให้มันมีอะไรที่มันสะท้อนสังคมออกมาบ้างาให้มันรู้สึกว่าเออเราอยู่ตรงเนี้ยเรามีเหมือนเร,เราเป็นกระบอกเสียงได้เสียงเราดังหน่อยแล้วก็อยากจะรวบรวมปัญหาตรงเนี้ย สะท้อนออกไปคือจริงๆเจตนาของของผมกับทุกคนในออฟฟิศคือคือตั้งใจดีหมดเลยแบบรันทำชื่นใจนะครับเพราะว่าชื่นใจมากชื่นใจมากเราแค่รู้สึกว่าเออมันมันมันเป็นไปตามที่เราเราได้คิดแล้วเรารู้สึกแบบเราได้ช่วยเหลืออะไรเขาบ้างแล้วบางทีแบบผมรู้สึกว่าถ้าไม่มาใช้อ่ะจะไม่รู้จริงๆนะแบบพอเราพอเราไปใช้เราเราก็ไม่ได้ทั้งหมดทุกอย่างมันคือแบบ เราแค่วางว่าวันนั้นเรามีประชุมแต่ว่าทุกอย่างที่มันโผล่ตามมามันคือมันคือสิ่งที่เราเจอแล้วก็เจอรู้สึกถึงปัญหาจริงๆอะไรเงี้ยครับในมุมของการทำทแบบแบบเรื่องกระแสสังคมเรื่องภาวะการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมาแล้วมีผลก,กระทบอะ,ระ,ะไรกับเราปรมาณนี้ผลกระทบก็ไม่มีผมว่าเราได้ผมได้เรียนรู้มากกว่าผมได้เรียนรู้แล้วก็แล้วก็เข้าใจมุมมุมต่างๆมากขึ้นแบบบางทีเราเรา มองน้องๆนองนองในออฟฟิศมันก็มันก็เป็นอ e ีกแบบนึงเหมือนเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วยตอนทำโคดาม่าไหยว่าเออไม่ได้มีเจต,ตนาเสียสีเลยรไม่ได้กลัวดราม่าแต่ว่าผมเชื่อว่าเจตนาตั้งใจดีแล้วก็แล้วก็แบบอยากจะสะท้อนตัวนี้ั เกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆตั้งแต่เด็กจนโตเด็กๆหรืก็เดินทางโดยรถเมล์อะไรอย่างนี้ตลอดเราก็เจอแล้วก็เจอถึงปัญหานี้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยนี่มุมเป็นกระบอกเสียงอะไรมั้งมันจะทำให้มีการปรับปรุงแก้ไขใช่ไหมเพราะว่ามันต้องพัฒนามันต้องเพิ่มได้แล้วค่าของเฉี่ยค่าอะไรท่านตัดหรือยังไงเอ๋อจริงๆจริงๆมันมันพูดยากนะครับคือจะขึ้นทันทีมันก็มันก็ยากในแง่ในแง่ภาพรวมมันนะครับผมว่ามันมันอาจจะต้องค่อยๆเพิ่มค่อยไปค่อยไปแต่ผมเชื่่่ออออวาาเถ้มันไปคย ไปอย่างพอดมีมันก็อาจจะทําให้ความเป็นอยู่ของทุกคนก็ดีขึ้นแต่แต่นี่มันเป็นมันเป็นภาพใหญ่แล้ะมันเกินเกินเกินในในจุดที่ผมอยู่แหละที่จะทำได้แต่ว่าเราแค่สะท้อนออกไปเราสะท้อนออกไปแล้วคนที่มีอํานาจจัดการหรืออะไรเขาอาจจะไปคิดต่อเห็นถึงปัญหาจากคลิปนี้ก็ไปไป,ไปหาทางเปลี่ยนกันต่อไปอออเป็นแบบคนตัวแทนในกอกเสียงใช่ใช่ใชคือจริงๆถ้าไปอ่านในคอมเมนต์จะยิ่งจะยิ่ง ดีกว่าในเนื้อหาคลิปด้วยนะมเมนมันคือ,ม,คอมันคือจุดที่เขาไปใช้ชีวิตกันจริงๆแล้วเขาเจอปัญหากันจริงๆในนั้นน่ะมีรวบรวมมาหมดเลยเขาแบบทุกคนพิมพ์ออกมาด้วยด้วยความที่เขาเ,เจอปัญหาแล้วเขาก็อัดอ้าจริงๆเขาได้เห็นช่องเราเป็นเหมือนเอออย่างน้อยมีมีช่องทางที่ระบายแชร์วความรู้สึกได้เขาก็มาพิมพ์คอมเมนต์ลงในคลิปนะั้นครับอุณครับอืมครับ